ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนพร้อมกับผู้บริหารพรรคและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนทุกคน วันนี้มาขอแถลงการในนามของพรรคประชาชน ต่อกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ได้วินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรพ้นออกจากตำแหน่ง ทุกท่านครับนับตั้งแต่เหตุการณ์คลิปเสียงการสนทนาระหว่างคุณแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซน ถูกเผยแพร่ออกมาสู่สาธารณะ พรรคประชาชนได้เรียกร้องมาโดยตลอด ให้นายกรัฐมนตรี ทำการยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน ได้ใช้อำนาจของประชาชนในการตัดสินรัฐบาลชุดใหม่ ที่มีความชอบธรรม ในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ทางการเมือง ความขัดแย้งความมั่นคง และปัญหาทางเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้าประเทศอยู่ แต่ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีกลับเลือกที่จะรักษาอำนาจของตนเองให้คงอยู่ต่อไป จนมาถึงกระทั่งวันนี้ครับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรจะต้องพ้นจากตำแหน่ง ผมและพรรคประชาชนได้ยืนยันมาโดยตลอดว่า คุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในประเด็นที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือมาตรฐานทางจริยธรรมนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีหลักเกณฑ์ทางกฎหมายที่ชัดเจนแน่นอนตายตัว อีกทั้งในเรื่องนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการใช้ดุลพินิจตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจ จึงไม่ควรถูกวินิจฉัยชี้ขาดโดยศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณีนี้พรรคประชาชนเห็นว่าคุณแพทองธารชินวัตร จะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ด้วยการลาออกหรือยุบสภา ให้ประชาชนได้ตัดสิน ผ่านคูหาเลือกตั้งไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามในวันนี้ เมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาแล้ว ซึ่งมีผลเป็นที่สิ้นสุด ทำให้สภาผู้แทนราษฎรจำเป็นที่จะต้องมีมติ ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคประชาชนเห็นว่าด้วยสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้ รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารประเทศได้ จะต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ มีความชอบธรรมทางการเมือง อีกทั้งจะต้องเป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจในการแต่งตั้งทีมผู้บริหารที่เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองมากกว่าการแต่งตั้งบุคคลที่เกิดจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ทางการเมือง แต่ด้วยเงื่อนไขที่ถูกระบุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ทำให้รัฐบาลที่จะมีคุณสมบัติดังกล่าว ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากองค์ประกอบของสภาผู้แทนราษฎรในชุดนี้ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศในขณะนี้ จึงเป็นการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ ที่มาทำหน้าที่ยุบสภา และจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วในกรอบระยะเวลาที่เหมาะสม ด้วยเหตุนี้พรรคประชาชนในฐานะเป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎร จึงถือภารกิจในการผ่าทางตันทางการเมือง โดยอาศัยกระบวนการและกลไกในรัฐสภา คือการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในการทำหน้าที่ยุบสภา เพื่อป้องกันมิให้มีนายกรัฐมนตรี ที่เคยเป็นอดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร หรือนายกรัฐมนตรีคนนอกเข้าสู่อำนาจได้ โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน พร้อมเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภายใต้เงื่อนไข ดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือน นับตั้งแต่ที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สองครับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินไปกว่า วันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เงื่อนไขข้อที่สามพรรคประชาชน ยืนยันที่จะไม่ร่วมรัฐบาล และทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป โดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชน ไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีนี้ครับ จบการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขออนุญาตตอบคำถามสื่อมวลชนได้เลยครับ
มองผลที่ออกมา แบบนี้ครับเป็นบวกหรือเป็นลบอะครับ
ผมไม่คิดว่าเป็นบวกหรือเป็นลบใดๆนะครับต่อพรรคประชาชน นะครับผมคิดว่าสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่งณตอนนี้ก็คือในเรื่องของการทำให้ประเทศเดินหน้า ก็คือการที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว นะเพื่อที่จะได้มีรัฐบาลชุดใหม่ที่มีความชอบธรรมในการเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประเทศครับ
ตอนนี้มีพรรคไหนติดต่อบ้างแล้วครับเพราะว่าแคนดิเดตที่มีชื่อดังตอนนี้ก็คือมีคุณชัยเกษมกับคุณอนุทิน
ยังไม่ได้มีการตกลงใดๆอย่างเป็นทางการ นะครับไม่ว่าจากพรรคการเมืองใดก็ตาม นะครับซึ่งก่อนหน้านี้พวกเราเองก็ได้แถลงจุดยืนไปนานแล้วแล้ววันนี้เนี่ยก็ออกมาแถลงในการยืนยันจุดยืนอีกหนึ่งครั้ง นะว่าพวกเราไม่ร่วมรัฐบาลและพร้อมที่จะใช้เสียงของเราทุกเสียงกลไกทุกอย่างที่เรามีในสภาเพื่อผ่าทางตันให้กับประเทศ ดังนั้นนะตอนนี้ ถ้าพรรคใดๆก็ตามไม่สามารถที่จะรวมเสียงข้างมากในการตั้งรัฐบาลได้ นะครับก็ถึงจะต้องมาขอเสียงนะครับสนับสนุนจากพรรคประชาชนโดยที่เราไม่ร่วมรัฐบาลและต้องยอมรับเงื่อนไขทั้งสามข้อที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่ได้ครับ
ตอนนี้เองก็มีกระแสข่าวว่าคุณอนุทินนะครับกำลังจะมาที่พรรคเนี่ยมีการติดต่อหรือประสานงานเข้ามาหรือยังครับ
ก็ยังไม่ได้มีการตกลงอย่างเป็นทางการนะครับใดๆซึ่งผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าความตั้งใจของคุณอนุทินนะครับที่จะเข้ามาพูดคุยเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ได้แถลงเรื่องของเงื่อนไขนะครับในการตั้งรัฐบาลที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการยุบสภาโดยเร็วไปแล้ว นะครับก็เชื่อว่า ทุกๆพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็ตามนะครับถ้าไม่สามารถรวมเสียงข้างมากได้จำเป็นต้องมาใช้เสียงของพรรคประชาชนก็ต้องยอมรับเงื่อนไขที่ผมได้แถลงไปครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าอาตอนที่ขอร่วมอะครับก็คือยอมรับเงื่อนไขหมดเลยแต่พอได้เป็นรัฐมนตรีรัฐบาลแล้วเนี่ยมีความกังวลไหมครับว่าแบบจะโดนหักหรือจะโดนเบี้ยวเพราะว่าที่ผ่านมาพรรคก็จะโดนแบบนี้มาตลอด
ครับก็อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่า คนที่สามารถรวมเสียงข้างมากได้เนี่ยคงไม่จำเป็นจะต้องมายอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน ดังนั้นถ้าพรรคใดๆก็ตามจะเข้ามา บรรลุข้อตกลงตามเงื่อนไขนะครับที่พรรคประชาชนได้แถลงไปหรือตัวผมได้แถลงไปเนี่ยแปลว่าเขาต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นะเพราะนั้นหนึ่งประการที่สสของเราทั้งหมดจะใช้เสียงทั้งหมดที่เรามีเพื่อกำกับทิศทางของประเทศนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่โดยเร็วที่สุดเนี่ยนะผมก็เชื่อว่าจะเป็น เสียงที่สำคัญในสภาในการกำกับนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่โดยเร็วตามเงื่อนไขที่ผมได้แถลงไป นะอันนั้นประการแรกอีกประการหนึ่งผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐ รัฐบาลหลายๆชุดนะครับก็มีการผิดสัญญากับประชาชนหลายครั้ง นะครับแล้วก็ถ้าครั้งนี้นะครับ ทำผิดสัญญากับประชาชนอีกสักหนึ่งครั้ง นะครับผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาชนก็จะจดจำแล้วก็จะตัดสินนักการเมืองที่โกหกประชาชนครับ
อ่าอันนี้คือเงื่อนไขคือยุบยุบสภาภายในสี่เดือนเนี่ยมองความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่ายังไงครับสำหรับพรรคประชาชนพร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่ไหมครับ
พวกเราไม่ได้ ตั้งเงื่อนไขนี้ บนพื้นฐานที่ว่าเราประเมินจากความได้เปรียบหรือเสียเปรียบทางการเมืองของพรรคประชาชนนะครับเราตั้งเงื่อนไขนี้เป็นสิ่งที่เราอยากยืนยันมาโดยตลอดตั้งแต่กรณีที่มีคลิปเสียงหลุดออกมานะว่าประเทศจะหาทางออกได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีรัฐบาลที่มีความชอบธรรมผ่านการเลือกตั้งใหม่ นะเพราะนั้นก็อยากจะยืนยันอีกสักหนึ่งครั้งว่าไม่ได้ประเมินเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบหรือพร้อมไม่พร้อม นะครับจริงๆเราพร้อมเลือกตั้งทุกวัน นะครับแต่ว่าเราตัดสินใจตั้งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยก็คือเพื่อยืนยันในหลักการเดิมครับ
คำวินิจฉัยแบบนี้ครับจะมีผลมีปัญหาต่อสถานการณ์ชายแดนณตอนนี้ไหมครับเพราะว่าทางกัมพูชาเองก็คงเอาไปเคลมอีกว่าเป็นผลงานของเขาอะไรแบบนี้ทำให้ ใช้เหตุผลว่ารัฐบาลไทยไม่มีเสถียรภาพ
ครับก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการนะครับ ถึงส่วนราชการของไทยทุกส่วนที่จะต้องทำหน้าที่สื่อสาร นะครับทำอย่างไรไม่ให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ